ครับ สวัสดีครับ ผมเดียวจาก Camera Addict นะครับผมก็วันนี้จะมาสอนนะครับ วิธีการใช้งานเจ้า Konica นะครับดิจิตอลนะครับ Revio นะฮะ KD 500Z นะครับผมก็เป็นตัวหนึ่งนะที่บอกว่า body น่าใช้มากเป็น body อลูมิเนียมทั้งตัวนะครับผมเนี่ยเป็นเหล็กนะครับทั้งตัวเลยนะครับหนักๆน้ำหนักหนักๆหน่อยนะครับแต่ไม่ใช่หมายหนักมากนะหมายความว่าน้ำหนักถนัดมือมีน้ำหนักหน่อยเพราะว่าถ้าบางตัวมันเบาไปบางทีเราจับจะรู้สึกว่ามันเบาไปเยอะนะครับแล้วก็วิธีใช้งานตัวนี้จะเป็นฝาสไลด์นะครับฝาสไลด์ก็เปิดขึ้นมาอย่างนี้เลยปุ๊บเวลาเปิดขึ้นมาปุ๊บนะครับดันให้มันกึกพอกึกเนี่ย จะมีไฟด้านล่างขึ้นมานะครับ มีเสียงนิดหน่อยนะฮะแล้วก็นะครับเปิดขึ้นมานะครับมีเสียงจากการเปิดเครื่องนิดหน่อยนะแล้วก็เปิดมานะครับก็ตัวเลนส์ก็จะเป็นอย่างหน้าจอเป็นอย่างนี้นะครับผมโอเคนะแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวซูมเข้าซูมออกจะเขียนว่า wide กับ tele นะครับผมเห็นไหมถ้าเกิด tele ก็คือซูมไกลออกเนี่ยมันจะภาพจะเลื่อนออกซูม wide คือ ภาพให้มัน กว้างขึ้นนั่นเองนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็นตัววิธีการเอาไว้สำหรับดูรูปที่เราถ่ายแล้วนะครับกดดูรูปที่เราถ่ายแล้ว นะครับดูรูปที่เราถ่ายแล้วเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็เลื่อนเอานะครับผมเลื่อนก็เลื่อนซ้ายขวาเอานะครับผม นะครับโอเคแล้วก็นะฮะ แล้วก็ตัวตรงนี้จะเป็นตัว display ที่2เนี่ยนะครับก็เป็นตัวเลือกว่าจะให้หน้าจอโชว์อะไรบ้างหรือจะปิดหน้าจอไปนะครับผมส่วนใหญ่ผมจะให้โชว์ไว้อย่างนี้นะครับตรงนี้จะเป็นช่องมอง viewfinder นะครับแล้วกด นะครับแล้วก็กดถ้าเรานะครับอยากจะเปิดแฟลชปิดแฟลชปุ่มนี้จะเป็นตัวเปิด บังคับเปิดแฟลชปิดแฟลชนะครับตรงนี้นะครับผมเห็นไหม นะครับผมนะครับโอเคเนาะเนี่ยอันนี้คือปิดแฟลชนะครับผมแล้วก็นี่เป็นเมนูนะครับเมนูเป็นภาษาอังกฤษนะเราก็สามารถเลือกต่างๆได้ white balance เลือกอะไรตั้งค่าได้เลยนะครับผม นะฮะแล้วถ้าเกิดเราจะ set up เราก็กดเข้าไปตรงนี้นะครับภาษาต่างๆแต่ตัวนี้มีภาษาอังกฤษอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ตัวนี้ถ้าเราจะ format card ก็กดที่ตรงนี้เลยนะครับเนี่ยแล้วก็กดมาที่เลือกได้ว่า SD หรืออะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยผมจะไม่ format ผมก็จะกด ที่ no ไปก่อนนะครับผมโอเคเนาะประมาณนี้เนาะนะครับก็ใช้งานง่ายๆเลยนะครับวิธีใช้งานเนี่ยนะครับผม เนี่ยนะครับเนี่ยก็แค่กดถ่ายได้เลยนะครับผม นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการแบบว่าเช่นจะให้มีแฟลชออกนะครับผมให้ดู นะครับผมกดให้ดูนะครับผม แฟลชก็จะออกนะครับผมวิธีการปิดนะครับก็แค่ดันเข้ามาอย่างนี้นะครับปิดนะครับผมปิดได้เลยนะครับผมโอเคนะฮะแล้วก็ตัวนี้นะครับผมจะมีที่ชาร์จแท้ไปให้นะครับแต่แล้วเดี๋ยวนะวิธีการจะเอาถ่านออกก็แค่นี้เปิดไว้ด้านหลังเอานิ้วดันขึ้นแค่นี้ครับนะครับแบตจะเป็นแบตตัวนี้นะครับผมแล้วก็เอาไปเสียบกับตัวชาร์จได้เลยนะครับผม แบตมันจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ memory card ก็จะเป็น SD card นะครับผม SD card นะครับนะฮะก็วิธีการใช้งานนะครับก็ง่ายมากเลยนะครับเราก็แค่ เอาไปเสียบกับตัว card reader อย่างนี้นะครับถ้าเกิดใครใช้ iPhone นะหรือว่าใช้ Android ก็ต้องไปหาซื้อตัวนี้ก็ได้นะครับถ้าเกิดจะเอาลงมือถือแล้วก็เสียบแค่นี้นะครับปุ๊บแล้วก็เสียบเข้าตัวมือถือได้เลยนะครับแล้วเราก็สามารถเอารูปลงได้เลยนะครับหรือว่าใคร ไม่ซื้อตัวนี้ก็เอาเมมตัวเนี้ยนะครับไปเสียบลงคอมได้เลยนะครับก็ง่ายมากๆนะครับปัจจุบันก็คือเป็นเมม SD card เป็นเมมที่ standard ที่เขาใช้กันอยู่แล้วนะครับก็ใช้งานง่ายๆเลยอยู่แล้วนะครับประมาณนี้เนาะนะครับผมโอเคขอบคุณครับ